สวัสดีครับคุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับพบกับผม Mister John นะครับกับรายการ Song to Remember ครับ Song to Remember นะครับ เป็น รายการเพลงนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงคุยเรื่อยเปื่อยนะครับก็จะพาคุยทุกเรื่องราวที่ดูแล้วมีสาระแต่ก็บันเทิงนะครับให้ท่านได้ฟังได้สนุกพูดคุยกับผมไปด้วยนะครับฟังผมคุยท่านก็แชทมาคุยกับผมได้ที่คลื่นแห่งนี้ที่เว็บไซต์หรือที่แฟนเพจนะครับแม้กระทั่งช่อง YouTube Channel ที่ท่านรับฟังอยู่นี้คุยกับผมได้ตลอดเวลาครับ เป็นธรรมเนียมแหละครับว่า ช่วงคุยเรื่อยเปื่อยนะผมก็จะหา อะไรที่มัน เป็นสาระบ้างไม่เป็นสาระบ้างแต่คุยกันแล้วเราเพลิดเพลินสนุกนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องย้อนอดีตก็ตามนะครับ พูดง่ายๆว่าอยากคุยแต่เรื่องดีๆ <laughs> ดีไหมฮะเราคุยกันคุยเรื่องสนุกสนุกเรื่องดีๆเรื่องเพลินๆเรื่องที่เป็นเรื่องอดีตที่น่าจดจำนะครับ แล้วก็สนุกสนานนะครับได้ความรู้ด้วยนะครับคนรุ่นใหม่ฟังก็ได้ความรู้นะครับ คนรุ่นเก่ารุ่นกลางฟังก็ คิดถึงอดีตนะครับคิดถึงสิ่งที่มัน มันผ่านไปแล้วก็มันมีความสุขกับตรงนั้นนะครับ วันนี้ก็ มีเรื่องมาคุยเหมือนกันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทุกท่านนะครับ ต้องเคยกินก๋วยเตี๋ยว ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยว <laughs> ใครไม่เคยกินยกมือขึ้น <laughs> กินกันทุกคนกินมาตั้งแต่เด็กนะฮะ แหมเป็น ผมว่ามันเปรียบเสมือน อาหารจานหลักจานหนึ่งของคนไทยไปแล้วนะครับ เรามีข้าวกินกับกับข้าวข้าวราดแกงนะครับ เรามีก๋วยเตี๋ยวที่มีร้านค้าเป็นหมื่นๆแสนๆล้าน ในประเทศไทยที่ทำก๋วยเตี๋ยว ให้เราทานกันนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่ กินง่ายสะดวก เร็วทำเร็วนะครับแล้วก็รสชาติถูกปากถูกคอคนไทยเยอะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะคุยเรื่องก๋วยเตี๋ยวกัน เพียงแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวที่จะคุยเนี่ย มันมีอยู่สอง สองแบบนะครับที่ต้องคุยเพราะว่าผมเองผมก็แยกไม่ถูกเหมือนกันนะคุณผู้ฟังก็ อาจจะมี อาการเหมือนผมเถอะว่าเวลาเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เรามักจะเห็นว่าเอออันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว แบบนี้นะ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ประเภทนี้นะ มีแยกด้วยนะ ผมยกตัวอย่างเลยดีกว่านะครับพูดข้อมไปข้อมมานะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เรือก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ท่านว่ามันแตกต่างกันไหมครับ นี่นะฮะ คลิปนี้จะมาคุยเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ มันแตกต่างกันนะครับคุณผู้ฟัง แตกต่างจริง นะฮะแตกต่างยังไงเดี๋ยวผมจะแยกออกมาให้คุณผู้ฟังได้รับรู้กันนะครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเราจะเจอก๋วยเตี๋ยวแบบไหน ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตก จะเป็นแบบไหนหรือร้านนั้นมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอันนี้ไม่พูดถึงก๋วยเตี๋ยวใสน้ำใสนะ <laughs> ไม่พูดถึง เอาก๋วยเตี๋ยวเรือกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับส่วนพวกอะไรสี่ดาวห้าดาวหกดาวไม่คุยเอาเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเรือและก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ ผมเชื่อว่าบางทีเราเรากินไปเราเราเราแยกไม่ออก ผมเองก็เมื่อก่อนแยกไม่ออกนะครับ จนกระทั่งมีคนมาสรุปให้ฟังนะครับ จากเว็บไซต์ for business นะครับเขาก็มาสรุปเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกให้ฟัง อ่ะผมจะแยกออก ช้าๆนะครับ เราจะพูดไปพร้อมๆกันเราจะฟังไปพร้อมพร้อมๆกันนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวเรือและก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมันแตกต่างกันยังไง เริ่มจาก การปรุงรส ผมจะพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ใส่พริกป่นน้ำตาลน้ำส้มสายชูที่ก้นชามครับ ก๋วยเตี๋ยว เนี่ยเขาใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ ไม่ปรุงรสมาให้แบบก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ให้ปรุงรสเพิ่มเอาเองตามชอบ ตามความพอใจ นี่ การแยกสองรูปแบบของก๋วยเตี๋ยวเรือและน้ำตกให้ท่านฟังเริ่มตั้งแต่การปรุงรสที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ครับ ต่อมา ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ เรื่องเลือดเรื่องเลือด <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ เขาจะต้มรวมกับน้ำซุป ทำให้น้ำซุปมีสีแดงเข้มข้น นี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือ ส่วนเลือด ในก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เขาจะใส่เลือดสดลงไปในชาม หลังจากตักน้ำซุปแล้วนะครับไม่ได้ต้ม รวมกับน้ำซุปนะครับไม่เหมือนกัน ต่อไปอีกนะครับ เรื่องเส้นเรื่องเส้นมาเรื่องเส้นแล้วนะครับ <laughs> ก๊วยเตี๋ยวเรือ มักใช้เส้นเล็กหรือเส้นหมี่ครับ แต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก หลากหลายชนิดทั้งเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นบะหมี่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีเส้นบะหมี่หยกนะแล้วบางทีมีวุ้นเส้นเข้าไปอีกเห็นไหมครับแตกต่างกันที่เส้นอีกแล้วครับท่าน มาดู เรื่องเครื่องมั่งนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เนื้อวัวครับ เนื้อหมูครับลูกชิ้น และเครื่องในต่างๆนะครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ ก็จะคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับแต่มีตัวเลือกที่หลากหลายกว่าเห็นไหมครับ <laughs> พูดเสร็จก็หิว <laughs> คุณผู้ฟังหิวเหมือนผมไหมครับ ก็ไล่แยกแยะให้ดูนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมันแตกต่างกันอย่างไร <coughs> ทีนี้ก็คงแยกกันออกแล้วนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ ผมเองเนี่ยผม กินหมดอะไม่รู้ละ <laughs> เวลาหิวขึ้นมานะครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแม้กระทั่งน้ำใสนะครับโอ้กินนะเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ มันสะดวกมันง่ายดีแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก เราไปแถวไหนแถวไหนก็มักจะเจอตลอดนะครับ แล้วก็แต่ละร้านก็จะมีสูตรมีวิธีการปรุงแตกต่างกัน มีเทคนิค ในการบริการแตกต่างกัน เดี๋ยวนี้เนี่ยเราสังเกตดูดีๆนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านเนี่ย บางทีเขาไม่มีเด็กเสิร์ฟนะฮะ เขามีแต่เจ้าของร้าน กับ กุ๊กนะครัวที่ทำนะ เราในลูกค้าเนี่ยจะไปกินเนี่ย เราจะต้องไป เอาน้ำเองใส่น้ำแข็งเองเอาผักเอง ฮ่า ถือว่าโอเคนะผมว่ามันก็เซฟค่าใช้จ่ายของร้านลงไปได้เยอะนะครับแล้วก็ร้านก็จะให้ ปริมาณอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ แต่บางร้านไม่ไม่ให้อาหารปริมาณอาหารเพิ่มขึ้นนี่ก็ต้องว่ากันไปนะครับเพราะ ผู้บริโภคต้องเป็นใหญ่ครับเราเลือกได้นะครับ แต่ว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มันก็พัฒนาไปเยอะ เหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับเวลาเราจ่ายตังค์อ่ะ เดี๋ยวนี้นะคุณผู้ฟัง เราแทบไม่ได้ใช้เงินสดกันแล้วนะครับ เราใช้อะไรครับใช้ คิว อาร์ Code ใช้สแกนเห็นไหม มันไปไกลแล้วยุคนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเองก็มีการพัฒนานะครับ ผมไปล่าสุดเนี่ย ผมไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง โอ้โห ชามหนึ่งร้อยกว่าบาท จริงๆนะชามหนึ่งร้อยกว่าบาทแต่เขาให้เยอะมากและเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวติดแอร์ ไม่บอกหรอก ไม่โฆษณา แต่ว่าไอ้ร้อยสามสิบบาทหรือร้อยสี่สิบบาทในชามนั้น ใหญ่กินไม่หมดนะมันเท่ากับที่เรากินข้างทางทั่วไปนี่ประมาณสามชาม ให้เยอะมากแต่ว่ารสชาติก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ปริมาณเยอะแล้วก็ติดแอร์ก็เป็นตามนั้นแหละครับคือขึ้นอยู่กับการบริการนะครับ เราก็เลือกเอาเราเป็นผู้บริโภคนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้ก็จะ ทำให้คุณผู้ฟังได้เพลิดเพลินกับความรู้ แล้วก็สนุกสนานกับเรื่องที่ผมเล่านะครับ เรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือและก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แตกต่างกันอย่างไร คุณผู้ฟังครับ แถมให้อีกนิดหนึ่ง <laughs> พูดเรื่องก๋วยเตี๋ยวแล้วอย่าไปปรุงอะไรมากมายนะครับบางทีเขาทำมาอร่อยอยู่แล้ว จริงๆฮะชิมก่อนปรุง เพราะผมเคยเจอเหมือนกันฮะอันนี้มาเล่าให้ฟังสนุกสนุก ก็ไป ทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งนี่แหละเสร็จแล้วมาถึงปั๊บด้วยความเคยชินนะครับเราก็ตักปรุงก่อนเลยใส่พริกหนึ่งช้อนใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนใส่น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อน ใส่ น้ำปลา ผลปรากฏว่าโอ้โห เขาปรุงมาดีแล้วมารสจัดจ้านแล้วแล้วผมไปเติมอย่างนี้ กินแทบไม่ได้ <laughs> สมน้ำหน้าตัวเอง คุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังอยู่กับผม Mister John นะครับในรายการ Song to Remember ช่วงคุยเรื่อยเปื่อยนะครับมีทั้งสาระบันเทิงนะครับสนุกสนานคุยทั้งเรื่องอดีตเรื่องปัจจุบันและกล่าวถึงเรื่องอนาคตที่คลื่นแห่งนี้ที่เว็บไซต์นี้ที่ YouTube Channel นี้ที่พอดแคสต์ช่องนี้นะครับรวมไปถึงที่เพจต่างๆ ที่นี่นะครับติดต่อพูดคุยกับผมได้ตลอดเวลาวันนี้ รันเวลาไปเยอะแล้วครับหมดเวลาละเดี๋ยวเจอกันข้างหน้านะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข สนุกกับชีวิต กันอย่างเต็มที่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ